สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับช่องคำโตโตชาแนลอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำอ่อมปูนาค่ะเป็นอาหารอีสานที่อร่อยแล้วก็แซ่บมากๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับปูนาค่ะเราขุดมาได้นะคะวันนี้ไปขุดเองกับมือค่ะ เราก็จะนำมาล้างให้สะอาดเลยนะคะล้างโคลนแล้วก็ดินทรายออกจากตัวปูค่ะ ล้างหลายๆครั้งนะคะ จากนั้นเราก็จะมาแยกตัวปูและกระดองปูออกจากกันค่ะ นำส่วนนี้ออกด้วยนะคะที่ปิดส่วนของท้องปูเนี่ยค่ะ ค่ะส่วนของตัวปูเราก็จะนำลงครกนะคะเพื่อเตรียมโขลกค่ะ ส่วนของกระดองเราก็จะพักใส่จานไว้ก่อนแบบนี้ค่ะ ก่อนที่จะโขลกปูนะคะเราก็จะเตรียมน้ำไว้ประมาณ1ถ้วยค่ะ น้ำไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะโขลกตัวปูนะคะโขลกให้ละเอียดเลยค่ะ การโขลกก็จะช่วยแยกเนื้อปูออกจากกากปูนะคะ เสร็จแล้วก็นำทัพพีตักปูที่เราโขลกลงในหม้อที่เราเตรียมน้ำไว้ค่ะ แล้วก็คนเพื่อแยกกากปูและเนื้อปูออกจากกันนะคะ จากนั้นก็ใช้มือเราซาวกากปูออกนะคะแล้วก็บีบเบาๆค่ะ เอาแต่กากนะคะลงไปโขลกใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ โขลกให้ละเอียดเหมือนเดิมนะคะยิ่งละเอียดเท่าไหร่นะคะเนื้อปูก็จะออกจากกากปูได้มากเท่านั้นค่ะ แล้วก็ตักกากปูออกใส่ในหม้อใบเดิมนะคะ คนให้กากปูและเนื้อปูออกจากกันเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วก็จะนำมากรองนะคะ สำหรับมันปูนะคะเราก็จะใช้ปลายช้อนขูดเบาๆออกจากกระดองแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ทั้งน้ำทั้งเนื้อแล้วก็มันปูแบบนี้นะคะ พอเตรียมส่วนของเนื้อปูเสร็จแล้วก็จะมาดูเครื่องปรุงมีอะไรบ้างค่ะ พริกแห้งกระเทียมโขลก ใบแมงลัก ต้นหอม ผักชีลาว ผักกวางตุ้ง หรือว่าจะใช้ผักกาดขาวก็ได้ค่ะ สำหรับผักต่างๆก็ตามชอบเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็ผักชีลาวค่ะ จากนั้นก็นำพริกกระเทียมโขลกใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ตามด้วยผักต่างๆนะคะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ น้ำปลา น้ำปลาร้า ผงชูรสค่ะ ถ้าใครไม่ทานผงชูรสก็ใส่ผงปรุงรสก็ได้นะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็นำหม้อขึ้นตั้งไฟนะคะ ด้วยไฟกลางค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวเนื้อปูจะไหม้ค่ะ ก็จะตั้งไฟประมาณสัก 5 นาทีนะคะ แล้วก็คนนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็จะมาชิมรสชาติค่ะว่าได้หรือยังนะคะ พอรสชาติได้อย่างที่เราต้องการแล้วก็ใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ ใบแมงลักก็จะช่วยดับคาวนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้อีกประมาณสัก 2 นาทีค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ ค่ะสำหรับเมนูอ่อมปูนานะคะ ปูนาเขาจะมีความมันและความอร่อยก็น่าเกี่ยวข้าวเนี่ยค่ะ เวลาปรุงใส่น้ำพอคลุกคลิกทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่อร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยลองทานก็ลองไปทำทานดูค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ